อยู่กับ การรีวิวเกมนะครับ Naruto Blazing นะ วันนี้ก็เข้ามาที่โหมดของ Summon นะครับ หรือว่าการหาเพื่อนนะฮะ วันนี้ก็ เรามาลองนะ เพราะว่าจริงๆ รอบแรกที่ผมเล่นเกมนี้เนี่ย ผมก็ใจร้อนนะครับ ดันไปเล่นใช้หินสีรุ้งแบบ ห้าก้อนนะครับ ต่อการหาเพื่อนระดับ rare 1คน แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาลองดูตัวนี้เลยนะครับ การใช้หินสีรุ้ง 30 ก้อนนะครับ เพื่อหาเพื่อนระดับ rare พรีเมียมมากๆเลยนะครับ ก็สามารถกดดูได้ใน detail นะครับว่าตอนนี้เรามี ตัวละครตัวไหนที่ปล่อยออกมาบ้างนะครับ ก็มีระดับ 5 ดาวเยอะแยะเลยนะ เนี่ยโอกาสก็ ลุ้นได้ระดับ 5 ดาวนะครับ ซึ่งจริงมันก็มีระดับ 3 ดาวปนมาด้วยนะ เรามาดูกันนะ ผมก็มีแค่ 30 เม็ดแค่นั้นแหละนะ หลังจากการเล่นมา 3-4 วันนะครับ ก็ลองกันเลยนะครับ กระสุนวงจักร โอ้โห มาพร้อมกับซัสเกะด้วยนะครับ ผมก็เพิ่งใส่เข้ามานะ พันปักษา โอ้โหยิงเข้าไปแล้วนะครับ ผ่านเข้าไปประตูด่านที่ 3 มาแล้วครับ โอ้โห เพื่อนระดับแรดูซิ มีสีทองมา2ใบดูซิว่าผมได้ใครมาบ้างนะครับ โหตัวซ้ำเพียบเลย คืบแล้วครับ super rare กาฮาระ5 ดาว1ตัวนะจ๊ะ นะครับ5ดาวอีกตัวหนึ่งคือ อุ้ยอันนี้ชื่ออะไรนะ เป็น3ดาวนะอิโอชิยามานากะนะฮะ ไม่เป็นไรมาแล้วครับ5ดาวตึ้งโอ้โห super rare นะครับ กับชิโรโบ ปึ๊บสีเงินสีเงิน <laughs> very rare นะฮะ ซูราโทบิใช่ไหมหลานของรุ่นที่3นี่เองโคโนฮามารุครับ เลี้ยงไปจะกลายเป็นตอนโตไหมเนี่ยนะฮะตัวอื่นก็ ซ้ำๆมานะครับถือว่าก็ได้ super rare มา2ตัวก็คุ้มค่าครับเดี๋ยวไปขุนให้เก่งกันนะฮะ
ก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวละครกาฮาระซึ่งผมก็ดีใจมากนะที่ยิง มาใช้ เพชรสีรุ้งถึง 30 เม็ดได้ตัวละครตัวนี้มานะครับกาฮาระก็จะเป็นตัวละครระดับ 5 ดาวเนาะซึ่งในอนาคตเนี่ยเขาก็จะเป็นถึง 1 ใน 5 คาเงะแห่งโลกนินจาครับเราก็อนุมานมโนกันไปเองว่าเขาน่าจะเก่งแหละนะ <laughs> ตอนนี้ผมก็อัปเกรดมาละเป็นเลเวล 8 นะครับ จริงๆแล้ว ตัวเลเวลตั้งต้นของเขาเนี่ย พลังของ การโจมตีแล้วก็ ตัว เลือดใช่ไหมก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็คอสของตัวละครเนี่ยค่อนข้างสูงดังนั้นก็มีโอกาสที่จะพัฒนาไปไกล ไหนๆก็ได้มาแล้วนะครับก็เล่นให้ดูกันเลยนะกับตัวละครกาฮาระนะครับตัวละครระดับ5ดาวนะในเลเวล8เท่านั้นเองนะครับกับ ลองเล่นกันในฉาก story เลยนะครับก็รู้สึกจะเป็นกาฮาระสู้กับกาฮาระนี่แหละอ้าวสายตรงกันแย่ละนะครับมาผิดทางอ้าวไม่เป็นไรนะครับโอ้โหพลัง ขอบเขตในการโจมตีเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยนะครับแล้วก็การโจมตีก็ถือว่า รุนแรงนะรุนแรงในระดับนี้นะ พอขอบเขตมันกว้างเนี่ยมันสามารถช่วยคนอื่นในการโจมตีได้ นะครับ ผมไม่เปลี่ยนเป็นตรงสายนะเพราะว่าอยากจะ เล่นกาฮาระให้ดูนะครับ โชคดีเนี่ยมา คากาชิ เลเวล maximum มาเป็นเพื่อน ก็ปลอดภัยหน่อยปลอดภัยหน่อย HP ได้กันถึง 3,000 ขนาดนี้ และนี่ขนาดไม่ได้ สู้กันแบบสายตรงข้ามนะพลังโจมตียังถือว่ารุนแรง มานะครับ อยากเห็นละโอ้กาฮาระเจอกาฮาระด้วยนะครับ คากาชิตีไปก่อนคาถาทรายนะครับลองเลยครับไม่เต็มก็ลองนี่แหละถ้าไม้ตายนะครับ ใช่ไหมชื่อคาถาทรายพัฒนาผมงงมากนะครับไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวเราตัวไหนเป็นตัวคู่ต่อสู้ ครับ วิชามวยออน8ทิศใช่ไหม แล้วก็คากาชินะครับ แป๊บ โอเค นะครับ วันนี้ก็มาเปิดให้ดูแค่นี้แหละนะครับเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะสะสมนะครับตัว เพชรสีรุ้งใช่ไหมเพื่อหาตัวละครระดับแรนะครับใครได้ตัวอะไรมาเจ๋งๆก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างด้วยนะครับครับสวัสดีครับ